ส่องสเปคและออปชั่น GEELY EX สอง รถ อี วี ที่กวาดยอดจองในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ไปกว่า สามพัน คัน รถคันนี้มีดีอะไรไปดูกันครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman กลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเรื่องรถนะครับ เรียกได้ว่าร้อนแรงจริงๆนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กห้าประตูรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า อย่างเจ้า GEELY EX สอง ซึ่งในงานนั้นเจ้ารถรุ่นนี้กวาดยอดจองไปกว่า สามพัน คันเลยทีเดียว ซึ่งก็เปิดตัวมา สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ พร้อมราคาพิเศษสำหรับ สองพัน คันแรก รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น Pro นะครับ ราคาพิเศษ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และอีกรุ่นคือรุ่น Max นะครับ ราคาพิเศษ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยจะเป็นการนำเข้าทั้งคันแบบ ซี บี ยู จากจีน ซึ่งแน่นอนว่าราคาพิเศษสำหรับ สองพัน คันแรกได้หมดเกลี้ยงตั้งแต่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเจ้า GEELY EX สอง เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ BYD Dolphin Aion UT และ ORA Good Cat ซึ่งเจ้า GEELY EX สอง จะมีความได้เปรียบตรงที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับ นอกจากนี้เจ้า GEELY EX สอง ยังมาพร้อมการรับประกันคุณภาพตัวรถโดย GEELY ธนบุรีไทยแลนด์ดังนี้ครับ รับประกันตัวรถ warranty นาน หก ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ High Voltage นาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับสิทธิพิเศษ Basic Package แบบครบชุด สายชาร์จติดรถ Portable Charger ประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปี และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปี ในส่วนของมิติตัวถังนั้นเจ้า GEELY EX สอง มีความยาว สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้น Ground Clearance หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายความจุ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร และจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าหรือ frunk ความจุ เจ็ดสิบ ลิตร ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง BYD Dolphin Aion UT และ ORA Good Cat จะพบว่าเจ้า GEELY EX สอง มีขนาดที่ใกล้เคียงกันครับ ทางด้านขุมพลังนั้นเจ้า GEELY EX สอง มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive และมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สิบเอ็ด วินาที และ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ในส่วนของการชาร์จไฟนั้นรองรับทั้ง สอง รูปแบบ โดยชาร์จกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุดที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และชาร์จกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุดที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ โดยการชาร์จแบบกระแสตรง ดี ซี Fast Charge นั้นสามารถชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบห้า นาที มาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัว EX สอง Pro กันก่อนเลยนะฮะ ไฟหน้า Projector Lens แบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอกและไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติและระบบไฟหน้าแบบ Follow Me Home กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า มือเปิดประตูแบบกึ่งซ่อน ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และช่วงล่างด้านหลังแบบ Multi-Link ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อนและระบบเบรกด้านหลังแบบดิสเบรก ล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้วมาพร้อมยางขนาด สองศูนย์ห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบห้า และชุดป่ายางฉุกเฉิน พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction แบบ Power อี พี เอส ปรับได้ สอง ทิศทาง ที่บังแดดคู่หน้าพร้อมกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่าง กระจกหน้าต่าง สี่ บานแบบ One Touch ระบบกุญแจ Smart Keyless Entry พร้อมระบบเปิดปิดกระจกหน้าต่างด้วยกุญแจรีโมท ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold จอมาตรวัดคนขับแบบ Full Digital แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว หน้าจอกลางแบบสัมผัส Touch Screen ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type A และ Type C ลำโพง สี่ ตำแหน่ง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง เบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือ หก ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือ สี่ ทิศทาง เบาะนั่งด้านหลังมาพร้อมหมอนรองศีรษะ สาม ตำแหน่งและแยกพับได้แบบอิสระ หกสิบ สี่สิบ และมีช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะนั่งด้านหลัง ในส่วนของระบบความปลอดภัยของรุ่น อี เอ็กซ์ สอง Pro จะมีให้มาดังนี้ครับ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งบริเวณคู่หน้า ด้านข้างและม่านนิรภัย จุดยึดเบาะนั่งเด็ก ไอ โอ เอส โอ Fix ระบบช่วยป้องกันการโจรกรรมและสัญญาณการขโมย เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอด กล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอด ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ระบบป้องกันการลื่นไถล จี ที ซี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี ระบบช่วยป้องกันการพลิกคว่ำ เอ อาร์ พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบเตือนคนเดินถนนขณะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ เอ วี เอ เอส ระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส ดี ระบบเตือนเมื่อมีรถในมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน แอล ซี เอ ระบบเตือนเมื่อมีรถในมุมอับสายตาขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ ระบบเตือนการชนด้านหลัง อาร์ ซี ดับเบิลยู และระบบเตือนการเปิดประตู ดี โอ ดับเบิลยู และสำหรับรุ่น อี เอ็กซ์ สอง Max สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่น Pro จะมีดังนี้ครับ ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วพร้อมยาง สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก ระบบตั้งเวลาการชาร์จล่วงหน้า ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบสั่งงานตัวรถผ่านสมาร์ทโฟน ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร Ambient Light สองร้อยห้าสิบหก สี ลำโพง หก ตำแหน่ง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู ระบบตรวจสอบป้ายจราจร ที เอส ไอ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ เอฟ วี ดี และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อม Transparent Mode ในส่วนของสีตัวถังนั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี คือสีเขียว Aurora Green สีเบจ Nebula Beige สีเทา Comet Grey สีขาว Moon White และสีเงิน Star Silver โดยในรุ่น Max นั้นจะได้หลังคาสีดำ Black Roof อีกด้วยนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารมีให้เลือก สอง สีขึ้นอยู่กับสีตัวถังภายนอก คือสีขาว Skyline White และสีเทา Horizon Grey และนี่ก็คือสเปคและออปชั่นคร่าวๆของเจ้า GEELY EX สอง นะครับ สำหรับใครที่สนใจเจ้ารถคันนี้อยู่ก็สามารถจับจองได้แล้ววันนี้กับทาง GEELY ธนบุรีไทยแลนด์ครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ